กรอบอร่อยมากเลยครับ สูตรนี้ผ่าน ฟังนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครัวเที่ยวตามใจก็จะมานำเสนอวิธีการทำหมูกรอบนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหมูสามชั้น วันนี้ได้อย่างสวยมากเลยครับสังเกตดู มันจะน้อยมาก เดี๋ยวเราจะนำมีดมาบั้งนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือ โอเค เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ให้เราบั้งบริเวณหนังหมูนะครับ ให้ถึงเนื้อหมูเลย ตั้งน้ำนะครับหยอกเกลือลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดพล่านนะครับ น้ำเดือดแล้วครับให้ใส่หมูสับชั้นลงไป เอาด้านหนังลงนะครับ จับเวลาครับ10 นาที ครบ10 นาทีแล้วครับ ตักหมูของเราขึ้นมา นำส้อมมาจิ้มหนังให้พรุนนะครับ แนะนำให้จิ้มตอนที่หมูยังร้อนอยู่นะครับ เพราะเราจะได้จิ้มได้ง่าย ระหว่างจิ้มหนังหมูก็ให้เรามาผสมน้ำส้มสายชู กับเกลือไว้นะครับ พอจิ้มหนังพุนทั่วแล้วนะครับก็ เอาหมูสามชั้นด้านหนัง ลงมาแช่ ในน้ำส้มสายชูผสมเกลือ นี่ครับ เราจะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ1นาทีนะครับ ตอนนี้แช่ครบ1นาทีแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาขึ้นมา ผึ่งไว้ในตะแกรงแบบนี้นะครับ ให้น้ำเขาไหลออกมา เดี๋ยวเราจะผึ่งไว้ให้หมาดนิดนึง แล้วก็นำไปอบในหม้ออบลมร้อนได้แล้วนะครับ ตอนนี้หมูสามชั้นเราก็ สะเด็ดน้ำพอสมควรแล้วนะครับ เราก็นำลง ในหม้ออบลมร้อน โดยหันทางด้านหนังขึ้นนะครับ ผมจะใช้อุณหภูมิ ที่ 250 องศา ใช้เวลา ประมาณสัก 40 นาที ครบ 40 นาทีแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ แต่ยังไม่จบขั้นตอนนะครับ ผมจะเอา หมูกรอบของเรา ขึ้นมาพักไว้ก่อน สังเกตดูนะครับเขาจะ กรอบไม่เต็มฝั่ง เดี๋ยวเราจะทำการพักไว้ให้เย็น แล้วจะนำลงไปอบต่อ ด้วยอุณหภูมิ 250 องศาอีก 40 นาทีนะครับ วันนี้หมูกรอบที่ทำไว้2ชิ้น ชิ้นแรกจะแช่น้ำเกลือผสมน้ำส้มสายชูอย่างเดียว ชิ้นนี้คุณแม่บ้านจะทาเกลือไปที่หนังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ผ่านเวลา 40 นาที เขาจะออกมาเป็นแบบไหน อุณหภูมิ 250 องศา 40 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ครบ 40 นาทีแล้วนะครับ สรุปก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ ที่แรกที่ทำไว้เย็นแล้วนะครับ เราก็ตั้งอุณหภูมิ 250 เหมือนเดิม เราก็ 40 นาที สังเกตดูที่หนังหมูนะครับ ตอนนี้เริ่มพองขึ้นมาแล้วนะครับ ครับหลังจากผ่านการอบไปได้ 80 นาที เราก็ได้หมูกรอบที่กรอบมากเลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูน้ำมันจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดมาก ลองไปทำกันดูนะครับ ทำง่ายๆ จะใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้ หรือจะใช้เป็นหม้อทอดแบบไร้น้ำมันก็ได้นะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เที่ยวตามใจไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ